อรุณสวัสดิ์เช้าวันนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ามานะครับ ถือว่าโชคดีกันเลยพี่นะครับ วันนี้ได้พระเลี่ยมกรอบมาเลยครับ แต่วันนี้กล่องไม่มีนะ กล่องไม่มีนะ น้องรีบจัดการมาให้นะครับนะกล่องยังไม่มีนะฮะ บอกเลยว่าทีเด็ดเลยครับ วันนี้มีมาให้พี่น้อง 12 องค์พี่ 12 องค์พี่บอกเลยว่าแต่ละรายการทีเด็ดครับ แต่ละรายการบอกเลยว่าทีเด็ดครับ วันนี้จะ มาในทางหลวงปู่บุญมานะครับ และก็มีหลวงปู่ฟั่นนะครับนะ และก็มีหลวงปู่โต๊ะนิดหนึ่งนะครับ วันนี้มาชมพี่ EP เช้านี้มีมาให้ 12 รายการกับพระเลี่ยมกรอบไมคอนหรือเลี่ยมกรอบเลเซอร์แบบนะ ประกบรีดหลังครับนะ พร้อมเคลือบแก้วให้พี่ให้นะฮะกัน สีจืดสีจางได้ช้าลงพี่นะครับ บอกเลยว่านะครับนะหาไม่ได้เลยพี่ในราคานี้ ในราคา 350 บาท พร้อมจัดส่งฟรีพี่นะครับ 350 บาท พร้อมจัดส่งฟรีพี่นะครับ และที่สำคัญนะครับพี่นะ และที่สำคัญนะครับ นะ ผมมีมาให้ประมาณ10องค์ได้นะครับ มีมาให้10องค์ได้ แล้วอีกชุดหนึ่งครับ จะเป็นชุดนะ จะเป็นชุด 450 บาทนะครับ จะเป็นชุด 450 บาทอีก 3 องค์พี่นะครับ บอกเลยว่าทีเด็ดพี่นะครับ ราคานี้ไม่ได้เลยพี่นะ ราคานี้ลดไม่ได้พี่นะ ไม่มีที่ไหน แค่ค่ากรอบน้องคิดว่าเกินแล้วพี่นะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่1พร้อมๆกันเลยพี่ นี่ฮะ รายการที่1ครับ มาเป็นเสมานะครับ นี่ที่ระลึกฉลองอายุครบ7รอบพี่ นะ เนื้อชุบเงินพี่นะ เลขคนเบอร์27ต่อโค้ดพิเศษนะครับเซอร์ไพรส์กรอบนะครับหลวงปู่บุญมานะครับนะนี่ฮะ นี่ฮะฝังพลอยที่สังกตินะครับ สีแดงครับนี่รายการนี้พี่350 บาทหาที่ไหนได้พี่นะ รายการที่1นะครับ รายการที่2พี่นี่ครับมีอีก1องค์พี่นะเนื้อชุบเงินพี่รายการนี้เลข code number หมายเลข17ครับรายการที่2ครับเลข code number หมายเลข17พี่นี่ฮะ ที่ระลึกนะฮะฉลองอายุ ครบ9รอบนะ7รอบพี่นะหลวงปู่บุญมาพี่นะครับนี่ฮะสวยๆอย่างนี้พี่เลี่ยมกรอบนะครับเสมาคลาสสิกสุดๆพี่รายการที่2นี่ครับ ต่อมาฮะรายการที่3มาเป็นหลวงปู่ฟั่นหน่อยพี่นะครับรุ่นดวงดีพี่นะหลวงปู่ฟั่นภาษาโทนะครับนะที่เป็นที่รู้จักนะพี่นะวัดศรีนะฮะเนี่ย วัดศรี อมรรัตน์เนี่ยฮะนี่ หน้าผานะครับอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เลขคนเบอร์พี่258พี่นะฮะเนื้อชุบทองพี่นะลงยาแดงพี่รุ่นดวงดีครับนี่ฮะรุ่นดวงดีนะพี่นะสวยๆเลยนะครับรายการที่3ครับนี่ฮะ องค์ละ350 บาททุกองค์เลยนะพี่นะ ต่อมาฮะรายการที่4ครับ นี่ฮะ รายการที่4นะครับรายการนี้นะฮะเป็นเนื้ออัลปาก้านะฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข26ครับนี่ฮะรวมกันได้8พี่นะครับนะเนื้ออัลปาก้านะฮะต่ออัลปาก้าไว้นะครับฝั่งเพชรซีเซตนะครับเต็มสังคติโรงยาแดงแรงฤทธิ์ครับ นี่ฮะ350 บาทหาที่ไหนได้ครับพี่นะครับวันนี้นะได้มาพี่ก่อนจะได้มาพี่ต้องแย่งเขามาเลยนะครับมาแบ่งปันพี่น้องในราคาเบาๆเหมือนเดิมครับนะฮะสำหรับเพจแบ่งปันพระเครื่องนะครับฝากกดแชร์กดไลค์มาด้วยนะครับนะรายการที่4ครับพี่นะ350 บาทหาที่ไหนได้นะครับ ต่อมาครับรายการที่5นี่ฮะรายการที่5มาเป็นรุ่นเจริญพรนี่ฮะรายการนี้นะครับต่อโค้ดทองนะครับทองทิพย์นะฮะต่อโค้ดบุญมานะครับต่อพิเศษเลขโค้ดเบอร์หมายเลข16รุ่นแม่ตามหานิยมครับรายการนี้ฮะ ต่อมาครับรายการที่6รายการที่6นะครับเป็นรุ่นเจริญพรที่สังคตินะครับนี่เจริญพรเนี่ยฮะเป็นรายการพิเศษต่อโค้ด8รอบครับ รายการพิเศษต่อโค้ด8รอบพี่นะครับนะสวยๆเลยนี่ฮะ บอกแล้วนี่ครับว่าสวยเลยนี่ครับ นี่ฮะ งามๆพี่นะ ราคาเท่ากันพี่350 บาทโอ้โหตอง8นะหาที่ไหนได้พี่นะตอง8เอางี้เพื่อไม่ให้การแบบแย่งกันมากพี่นะครับผมขอที่400แล้วกันองค์นี้องค์เดียวพี่นะ400แล้วกันเพราะผมเอามาไหมผมได้ดูนะพี่นะเอามาคือจัดรีบจัดมาให้พี่เลยถึงปุ๊บก็เปิดเลยนะครับส่วนรายการที่7นะครับมาเป็นรุ่นชนะจนโอ้โหขอบไข่ปลาชนะจนพี่นี่ครับ นี่ฮะเลขคนเบอร์นะฮะหมายเลข17รายการนี้เนื้อนวะนะพี่นะรายการนี้เนื้อนวะนะพี่จ๋านี่ฮะชนะจนนี่ครับนี่ฮะเอาไปพี่350 บาทเช่นเดียวกันครับ นะครับใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้พี่ต้องขอบคุณฝากพี่ๆด้วยแล้วกันนะใครไวใครได้พี่นะช่วยอุดหนุนน้องกันหน่อยนะครับ นี่ฮะรายการที่7ต่อมาครับรายการที่8เป็นเหรียญกฐินลงยาดำนะครับเป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุกนะฮะต่อกฐินรุ่นนี้ร่วมสร้างพระอุโบสถเลขคนเบอร์หมายเลข59ครับ นี่ฮะเลขคนเบอร์หมายเลข59นะครับรายการที่8นะครับพี่นี่ฮะ สวยๆเลยนี่ครับนะ ต่อมาครับรายการที่9นี่ฮะรายการที่9เป็นรุ่นเจริญพรนี่ครับ นี่ฮะต่อปู่บุญมานี่ครับนะพิเศษเลขคนเบอร์15นะฮะต่ออเนี่ยฮะ นี่ฮะเนื้ออันปาก้านะฮะสวยๆพี่นะฝั่งเพชรซีแซดด้วยนี่ครับรายการที่9นี่ครับ ต่อมาฮะรายการที่10ครับรายการที่10เป็นรุ่นหนุนซับพี่นะครับเลขคนเบอร์98นะครับนี่ฮะเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับตอกทอชัดเจนพี่เลขคนเบอร์98นะครับเนี่ยฮะรายการที่10นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการพิเศษหน่อยครับนะรายการที่11 12 13จะเป็นรายการพิเศษเดี๋ยวมารับชมรายการที่11กันก่อนพี่ รายการที่11พี่ นี่ฮะรายการที่11นะครับรายการนี้เป็นเนื้อนำเลิกนี่ครับเป็นเนื้อนำเลิกนะครับน่าจะเป็นนวะนะหุ้มแผ่นทองนะหุ้มทองคำนะนี่ฮะเลข code number หมายเลข4ครับ นี่ฮะ เลข code number หมายเลข4นะครับ สวยๆเลยดีครับ นี่ฮะถูกใจพี่ๆไหม นี่ฮะ นี่ฮะผมบอกแล้วเนี่ยว่าถูกใจพี่ๆแน่นอนนี่ครับ นี่ครับ น่าจะเป็นนวะหรือเปล่าพี่นะแต่หุ้มทองคำทั่วองค์นะ นี่ฮะลองพี่ลองดูนี่ครับ นะเลข code number หมายเลข4ด้วยนำเลิกด้วยนะครับรายการนี้ที่ขอ450บาทนะครับ ต่อมาครับอีกเนื้อหนึ่งสำคัญครับรายการนี้นะสองกษัตริย์หลังนะฮะชุบทองพี่เลข code number 128พี่นะสองหน้า นี่ฮะผมบอกแล้วนะครับวันนี้พิเศษจริงๆพี่สองหน้า450พร้อมกรอบหาที่ไหนได้ครับนี่ฮะรายการนี้เนี่ยรายการที่14ครับพี่นะครับหวานๆครับวันนี้ใครไวใครได้นะครับนะ ต่อมาครับรายการที่15นี่ฮะ รายการที่15พี่รายการนี้เป็นหลวงปู่โตะนะฮะ เป็นงานหล่อพุทธศิลป์เจริญพรนะเลข code number 95นะครับ นี่ฮะหล่อพระปิดตานะครับแบ็คโรเดียมชุบนาคนี่ฮะ รายการนี้เนื้อสองกษัตริย์นะครับรายการนี้450บาทนะครับนะ บอกแล้ววันนี้ครับมาให้15องค์พี่หาที่ไหนได้ครับความสวยแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยเลยกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆครับขอบคุณนะครับ